Three, two, one.
สวัสดีครับ พวกเรา SuperThai
สวัสดีครับ เพลงไทยครับผม
เอ้ย สวัสดีครับ นินจาครับผม
โอ้ยเท่จังเลยอ่ะ สวัสดีครับทาดาลีครับ
มาแหวก
สวัสดีครับ พีนัทครับ
ลอกลอกลอกกันบ้าน
สองสองไง
ครับผมก็ SuperThai นะครับเกิดจากพวกเราทั้ง สี่ คนนะครับที่ได้มาเจอกันแล้วก็มีความฝันที่เหมือนกันตรงกันอะไรเงี้ยนะครับ พวกเราก็เลยเหมือนจับมือกันเนาะแล้วก็เริ่มทำตามความฝันด้วยกัน ซึ่ง SuperThai ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยคำว่าคำว่าไทยเนี่ยมันมันเป็นได้ทั้งคำว่าอิสระเนาะ <laughs> แล้วก็แล้วก็เป็นเป็นคนไทยแปลว่าอิสระอะไรประมาณนั้น แล้วก็ สื่อถึงประเทศไทยของเราด้วย ซึ่งเป้าหมายของพวกเราคือการที่ทำให้ศิลปินไทยเนี่ยดังไปสู่ระดับโลกให้ได้อืมนี่คือเป้าหมายที่พวกเราตั้งเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะนำกิมมิคหรือนำความเป็นไทยเนี่ยไปเผยแพร่ต่อเอ่อประเทศอื่น
อืม
ๆด้วยครับผม
อืม
เพลงแรกของพวกเรานะครับ Pre-Debut Generate นะครับ หลังจากปล่อยแล้วก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับก็ดีพอสมควรเนาะก็คือเกินเกินความคาดหมายพวกเราอยู่ เพราะว่าพวกเราก็ไม่คิดว่าแบบมันมันจะมีคนมาสนใจหรือว่ามาชอบเพลงเรามากขนาดนั้น แต่ว่าหลังจากที่พวกเราได้ไปงาน Mix Pop มาเนาะก็มีแฟนคลับหลาย ๆ ท่านเลย เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชาว Mix Pop หลาย ๆ ท่านละกันที่ต้อนรับเราอย่างดีแล้วก็เป็นขาจรหลงเข้ามาในด้อม SuperThai ใช่ ก็คือหลงเข้ามาติดตาม SuperThai เนี่ยก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่ให้ความสนใจกับพวกเราทั้ง สี่ คนนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของตัวเพลงเนาะก็รู้สึกว่ามี feedback ที่ดีมาก ก็หลาย ๆ คนชอบแล้วก็บอกว่าเออแข็งแข็งแรง performance ดีอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ รู้สึกรู้สึกว่าความพยายามของพวกเราก็คือเป็นผลมาก ๆ เลยครับผม
ครับผมอ่าเพลง Generate จริง ๆ เพลงเนี้ยเราตั้งใจทำดนตรี แล้วก็ภาพ performance ออกมาที่ตอบรับเขาเรียกว่าไง skill แต่ละคนแล้วกันอ่าเพราะว่าแต่ละคนต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแบบพิเศษใส่ไข่ทุกคนเลย
อ่าอยู่แล้ว
เออ ก็นะครับสี่คนพวกเรา character แตกต่างกัน แต่ว่า skill พวกเราเนี่ยก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมีสิ่งที่โดดเด่นของตัวเองแล้วกัน บางคนเด่นร้อง บางคนเด่นเต้น แต่ว่าที่สำคัญคือพวกเรา blend in ทั้งสองอย่างด้วยกันได้อย่างดี ซึ่งในเพลงเนี้ยเราตั้งใจโชว์ skill แล้วก็ศักยภาพของแต่ละ member ว่าเฮ้ยคนเนี้ยมีเสน่ห์ด้านไหน มีจุดเด่นด้านไหน ซึ่ง Generate ก็ นั่นแหละครับ รับจ็อบเป็นตัวที่สื่อสารเขาเรียกว่าไงอะความชอบหรือว่าสีสันของเราออกมาให้ชัดเจนทั้งสี่คน
บอกสีของพวกเรา
ใช่
เสน่ห์ในที่นี้เหรอ สำหรับ อุ๊ยเขินอะ
ให้พูดได้ไหมให้พูดได้ไหม
ฮะพูดให้กันแล้วกันไหม
ให้พูดได้ เออ
พูดให้กันแล้วกัน
หรือจะไปหรือจะไปเวขิงกันเลย
ไม่เดี๋ยวพูดให้เดี๋ยวผมพูดถึงนินจาแล้วกัน
อ่าพูดให้ โอเค
ก็สำหรับผมนินจาคือความแพรวๆครับ
โอ้โห
อืมเสน่ห์คือความแพรวๆทั้งเล่นหูเล่นตายังไง อืม
ไม่ไม่ไม่อันนี้เล่นคาง
ทั้งคำ
ตอนนี้เรื่องฟัง
<laughs> ทั้งคำพูดที่แบบมีแบบคารมคมคาย
อืม
เช่น
ตัวอย่าง
หืม
ตัวอย่าง
เขามีเอาตัวอย่างด้วยเหรอ
อืมตัวอย่างด้วยคำพูด
เออ สินข้อสองหรือข้อสี่นะที่เขาบอกว่าห้ามลักทรัพย์
ทำไมครับสิ่งสิ่งข้อข้อเอ้ยข้อสอง
สินข้อไหนนะ สินข้อสองนี่เขาห้ามลักทรัพย์แต่ไม่มีสินข้อไหนนะครับที่ห้ามรักคุณ
อืม อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ อ่ะ
เสน่ห์ของพี่ธดา เป็นคนเงียบแล้วเท่มาก
อ้าวแล้วถ้าไม่เงียบอะ
เอ๊ะ
ก็โคตรเท่ไปเลย
อ๋อ
พี่ธดาเป็นคนที่แบบว่าใช้คำว่าอะไรเวลาแบบถ้าเราดูไกลๆเขาจะดูเป็นคนที่ชอบขโมยรองเท้าชาวบ้าน
อ๋อ ยังไงครับ
ลักชู เออส่วนถ้าทันทีที่เขาเอ่ยปากพูดทุกคนจะต้องตกหลุมรักเขาทันที
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาเป็นคนพูดจาได้น่ารักมากเออแล้วก็พี่ธดาเป็นคนเต้นเก่งมากเขาเป็นคนที่ movement ได้แบบ เห็นแล้วแบบ
ปีศาจ
อยากเข้าไปแบบพี่ธดามันเกินไป มามุงพี่ผมเยอะๆเออ
เออ ครับพี่นัทนะครับ น้องคนรองน้องคนกลางของเรานะครับ ต้องบอกว่าใครมองมาก็อาจจะพลาดตกหลุมรักเขาได้นะครับ นี่ดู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 สายตาน้องผมก่อนนะหนึ่งสองสามโอ้ยอย่างเงี้ยจะไม่รักได้ไงล่ะ ใช่ไหมนอกจากหล่อนอกจากหล่อแล้วเนี่ยพี่นัท
แปลกด้วย
อะ <laughs> พี่นัทเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะมีความตั้งใจความพยายาม เป็นสิ่งที่ผมเห็นเป็นสิ่งแรก ที่รู้จักน้องเลย ก็รู้สึกว่านั่นแหละ ผมดีใจที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ นอกจากหน้าตาที่ดีแล้ว ยังมีจิตใจที่เข้มแข็ง
นี
ตั้งใจฝึกซ้อมจิตใจดี
่
เออเป็นน้องที่น่ารักรอยัง ดัดฟ้าแล้ววะ
ดีดี ไม่ติดว่ามีกระจกไปแล้ว
นั่นแหละครับพี่นัทสุดหล่อ ปุ๋ง
ขอบคุณครับ โอ้ยเขินจัง
แล้วคนขวามือพี่เป็นไงบ้าง
ว่าไงแก <laughs> ไม่ใช่ ก็คือเดี๋ยวพี่นัทพูดถึงพี่เพลงไทยเนาะพี่เพลงไทยก็เป็นพี่ใหญ่ที่มีความคุณชาย ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าแบบพี่เพลงไทยอะตกได้หลายตก
อืม
เขาเรียกว่าตกผู้หญิงคือส่วนคนส่วนมากเขาชอบคุณชายเข้าใจไหมเข้าใจไหมคุณดูมีความแบบเอ้ยผิวสะอาดจังอาบน้ำวันละสิบรอบอะไรเงี้ย เออ เขาคือเสน่ห์ของเขาน่าจะเป็นความที่แบบเขาเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตนมากแล้วก็ใช้คำใช้คำพูดที่ดูเป็นผู้ใหญ่เขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะเนาะ
ใช่
ส่งสวัสดีวันจันทร์ให้ทุกวัน
ใช่ แล้วก็ด้วยน้ำเสียงของเขาด้วยที่มีความหวานอ่อนละมุนอะไรเงี้ยก็ครับผมพี่เพลงไทยเป็นพี่ที่น่ารักมาก แล้วก็คอย เขาเรียกว่าเป็นเสาหลักของพวกเราตลอด เวลาที่พวกเรามีอะไรอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเสน่ห์ของพี่เพลงไทย <laughs> อะไรก็จะว่า แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่เพลงของพี่เพลงไทยที่เด่นมากๆก็คือเอาจริงเขาเป็นคนที่ตลก มากๆนะครับ ตลก พี่เพลงไทยขอดูหน้าหน่อย
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นประมาณนั้นครับประมาณนั้นพี่เพลงไทย ของพี่นัทนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสือ visual อ่า
เออพี่
ผมเป็นคนเดียว ผมเป็นคนเดียวที่ตั้งชื่อเสือให้ทุกคนนะ ใช่แต่ของผมคือเสือ visual ก็คือ เอกลักษณ์ของมันนะครับ คือเสือตัวนี้มีความเหมือนพีนัทเลย มีตาที่เฉี่ยว มีโครงหน้าที่ชัดนะครับ แล้วก็ลิ้นที่เป็นรูปหัวใจไม่ใช่นะครับพีนัทชอบบอกรักบอกรักคนไปทั่วอ่ายิ่งแบบเจอแฟนๆอะไรเงี้ยโอ้ยบอกรักไปหมดเลยอ่าแล้วก็จะมีต่างหูที่เป็นรูปถั่วนะครับบ่งบอกถึงตัวของพีนัทแล้วก็ด้อมของพีนัทด้วยอะไรเงี้ยใช่ ประมาณนั้นครับผม
ลิ้นไม่ยังไม่เป็นหัวใจเลยอ่ะ
ทำไงอะ ทำไง ทำให้ดูนะโมผมทำไม่ได้ ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับเออของผมก็เป็น นี่ครับ
เสือนอนน้อย
เสือ ไม่ใช่เสือนอนน้อยมันคือแว่นกันแดดเว้ยพี่
เพื่อนน้อย
นะครับ ก็ตามสไตล์ของผมที่แบบชอบฮิปฮอปชอบอะไรแบบ cool ๆ Hey yo you know this yeah what's up man เอ๊ะ
ขอ swag หน่อยได้ไหม bro swag swag swag
นะครับ ก็จะเป็นแบบสร้อยทองแบบฮิปฮอปแบบไอโยนะครับ แล้วก็แว่นกันแดดเป็นแบบแฟชั่นแบบเฟียวๆนิดนึงเฮ้ย
อืม
เราเราเราเป็นไรอ่ะ พูดแบบ
แฟชั่นแบบเฟี้ยว
โอเคอ่ะ
เออกลางหัวเป็นแอนไลท์ครับ เป็นสีดอมนะครับผม
โอ้
แล้วก็นั่นแหละสีดำเป็นสีที่ผมชอบที่สุด
อ่า
ใช่
ส่วนของนินจาก็อธิบายยากมาก เพราะว่าเสือของผมมันจะมีความแบบสองบุคลิก คือผมเป็นคนชอบปรัชญาชีวิตไง ผมก็เลยจะแบ่งว่าฝั่งนี้คือสิ่งที่มันเป็นด้านที่เราได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตและกันจนกระทั่งเราหลงลืมปัจจุบัน สิ่งที่นินจาพยายามจะบอกทุกคนก็คือ ไม่ว่าเราจะผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายก็ตาม อย่าหลงลืมความเป็นตัวตนเท่านั้นเอง ใช่ ส่วนที่ทุกคนจะมี
อืม
element ที่เกี่ยวกับชื่อด้อม ที่นินจาไม่ได้ใส่เข้าไปเพราะว่าตอนนี้นินจาก็ยังไม่ได้ confirm ชื่อด้อมตัวเองสักทีเปลี่ยนมาสี่รอบแล้วเหมือนกัน ใช่ ก็เอาเป็นว่าเราดูต่อไปนะคะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคารมคมคายครับคนนี้
อยู่แล้ว
อืม โอเคครับ ของผม
อุ้ยดีน่ารักมาก
เออใช่ไหมจบแล้วครับ ผมขอบคุณครับอืม
ครับขอตัวครับ
ของผมก็ อันนี้เป็นเสือนะครับ ทุกคนผมขอพูดให้ชัดอีกทีนึงไม่ใช่แมวเนาะ
ไม่ใช่แมว ไม่ใช่แมว
ไม่ใช่แมวที่ยังไม่โดนตัด
อันนี้ ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ป
เนี่ยปิดนี่ใช่เลย
ึ๊บ อ่าอาจจะดูเหมือนแต่ว่าไม่ใช่นะครับ
ชาร์จ
อันนี้ก็เป็นเสือ ซึ่งตอนที่ผมวาดขึ้นมาเนี่ย ก็จะตั้งใจให้เป็นเสือตาแบ๊วอืมเสือตาแบ๊วเพราะว่าผมอะรู้สึกว่าผมเป็นคนตาหวานอืมแบบอย่างคนอื่นแบบมีตาเฉี่ยวตาเท่ของผมจะเป็นแบบตาหวานนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจวาดเสือให้เป็นตาหวาน แต่ว่ามันก็เลยดูไม่ค่อยเป็นเสือเท่าไหร่ <laughs> พอตาหวานแล้วเนี่ย แล้วก็อันนี้นะครับกิมมิกก็จะเป็น by cover ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชื่อด้อมผมเหมือนกันใช่
อืม
ต่อมาก็คือปลอกคอรูปฟุตบอลก็คือผมเป็น ใช่ครับเป็นเด็กเป็นเด็กติ่งฟุตบอลครับผม
อ่า
อืมก็เลยใส่เข้าไปส่วนสีน้ำเงินก็คือสีที่ผมชอบครับ
อืม
อืม
คนแรก
มันเป็นยังไงพี่
ผมตั้งให้เป็นซูเปอร์เบียวครับ
ฮะนะ
ซูเปอร์เบียว
ซุปเปอร์เบียว
เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไม่ได้เบียว
พวกผมไม่ได้เบียวแต่เป็นหนึ่งเดียวกับความมืดยังไงล่ะ พวกนายนะ พวกนายนะอย่าลืมมาติดตามฉันด้วยนะ
นี่แหละครับ ก็คือความเบียวของน้อง อันนี้เป็นซูเปอร์เบียวแล้วกันเนาะ ต่อไปต่อไปของธาดาไม่รู้จักคำนี้ไหมซูเปอร์แขว
เฮ้ย ต้นแถวใกล้ฉัน
เฮ้ย
ต้นแขว อ่าธาดาจะมีความแขวเวลาแบบเวลาเต้น ก็คือจะมีความแบบ
ขิงขิง
มาเดเอออ่าอ่าเหมือนขิงแขวกับขิงคล้ายๆกันใช่ครับที่มีความแบบมาเด้มาเด้อะไรก็จะเป็นแบบ ซูเปอร์แขวอืม
Hey, yo, hip hop style.
เฮ้ย what's up man?
อืมเออเออ เอ อ
Hey, you know what I'm trying to say, bro?
เออ
พี่อยากให้มันมากกว่านี้มันจะได้เถอะ
โอเค คนสุดท้ายของพี่นัทผมให้ซูเปอร์แหกปากครับ ก็คือ น้องน้องพี่นัทจะเป็นคนที่ <laughs> จะอะไรอย่างงี้ตลอดเวลา
ทำนะ
ใช่อยู่ในห้องน้ำผมเคยแบบอยู่คนละห้องกันเงี้ย ก็คืออยู่ในห้องน้ำร้องเพลงในห้องน้ำของห้องนึง สามารถเสียงทะลุมาถึงอีกห้องนึงได้ ก็เลยยกให้เลยครับ เป็น
ซุปเปอร์แหกปาก
ซูเปอร์แหกปาก high note chest voice ครับผม
อันนี้ดีนะ
I know chest voice.
สำหรับผมผมให้ พี่พีนัทเป็นซูเปอร์ถั่วแล้วกัน
อืม
เพราะว่าเขามีความเป็นตัวเองมากๆ เหมือนตอนนี้ใช่ ใช่ไหมอืมแล้วก็คนนี้ก็ เออซูเปอร์เท่แล้วกัน ซูเปอร์เท่เพราะว่าแบบพี่ธนาผมต้องบอกว่าผมเรียนรู้จากเขาเยอะมากทั้งเรื่องเต้นเรื่องแบบ skill การแบบ hey you know what I'm trying to say bro yeah you know
What it do man?
yeah
เออ
เขาทุกทุกคนพอเข้าใจผมจ้ะแล้วก็อันนี้ผมให้ ผมให้เป็น super young แล้วกันอ่ะ super young ก็คือ
อืม
เขาเป็นคนอายุ มากที่สุดในวงก็จริง แต่ เวลาเขาอยู่กับพวกผมเขาจะมีความแบบเขาจะมีความเป็นเด็กอยู่อย่างที่ทุกคนเห็นเสือเขามันบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนเขาได้มากเลย แล้วก็แบบว่าเราเอ็นดูในมุมมุมนั้นที่แบบว่าจริง ๆอ่ะเขาเองก็เขาก็เป็นพี่ที่ ที่ดีโตมีเหตุผล แต่ในบางครั้งก็เป็นอย่างเงี้ยเข้าใจเอออะไร
พูดดี
ก็เลยเป็น super young ครับ ใช่
อันนี้ผมให้เป็นซุปเปอร์สุดหล่อ
นั่นแหละ
อ่า เฮ้ยเราในเหรอ โอ้ยมันเป็นยังไง ขอ act รอหน่อย act รอหน่อยอุตส่าห์อวยแล้วหนึ่งสองสามฟึบ
โอ้
เอ้
ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่
ย
เกิน
ต้องทำอะไร
ไม่
ไปม
แล้ว
ต้องทำอะไรแล้ว
าก
ส่วนพี่เพลงไทย ให้เป็นซูเปอร์พี่คุณชาย
โอ
เออเป็นแบบพี่
้
ยาวซะด้วย
ชายที่แบบอ่อนโยนเออส่วนนินจานั้นซูเปอร์ปรัชญา
อืม ซุปเปอร์ปรัชญ
อืม
เออ
า
คือทุกคนอาจจะเห็นนินจาแบบตลกนู่นนี่นั่นไร้สาระบ้างอะไรบ้างแต่จริงอ่ะ
แต่จริงๆก็ไร้สาระนั่นแหละ
เอ้ยไม่
อ๋อ
ไม่จริงๆอ่ะนินจาเป็นคนที่ผม ได้มีโอกาสคุย deep talk เอาจริงเยอะมาก
อืม
มีหลายครั้งที่แบบคุยแล้วแบบเรื่องจริงจังที่แบบเฮ้ยนินจาเขามีมุมนี้ด้วยเว้ย เออซึ่งผมสังเกตน้องตลอดน้องจะแบบอ่านหนังสืออ่านนู่นอ่านนี่ซึ่งแบบเป็นอีกมุมหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็นใช่
ของผมในหัวไม่มีไม่มีอะไรเลย แต่ผมจะใช้ instinct ในการตอบ พี่เพลงไทย ซุปเปอร์ป๊า
ซุปเปอร์ฟ้า
ใช่ เป็นป๊าป๊าเป็นป๊าป๊าของพวกเรา super baby เป็นลูกเล็กซุปเปอร์ม้า ช่วยป๊าป๊าดูแล
ไม่รอดจากตัวนี้สักทีวะ
ซุปเปอร์มัมซุปเปอร์มัม
super mom super mom ส่วนผมเป็น เอ่อ
โอ้ตั้งให้ตัวเองด้วยเหรอ
พี่เลี้ยง
อ๋อเป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
อ่าพี่เลี้ยง
ช่วยดูแล
และนี่ก็คือครอบครัว SuperThai ครับ
และนี่ก็คือครอบครัว SuperThai ครับผม
ครับผม
มี feedback ที่ดี
เกินคาดเลย
ดีเกินคาดมากๆ ใช่ ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่า จะมีคนมาสนใจเพลงของพวกเราเยอะขนาดนั้นเพราะพวกเราก็น้องใหม่ด้วยเนาะเพิ่งเพิ่งแบบ
อืม คลอด
ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ เพิ่งคลอดเลย
ใช่ generate เหมือนชื่อเลย แต่ว่าคนก็ให้ความสนใจเยอะมากจนตอนนี้เพลงของเราก็เลย ห้าแสนวิวไปแล้วเนาะเออก็อยากขอับคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดู
ขอบคุณมากคร บ
Generate ของเราแล้วก็ติดตามพวกเรา SuperThai ทั้ง สี่ คนด้วยนะครับผมก็มีความสุขมากๆ แล้วก็คุ้มคุ้มกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นมากๆก่อนหน้านี้ใช่ จากที่เราเหนื่อยกันมามีความความพยายามของพวกเราเนาะก็ สมผลละ
สุดท้ายนี้นะครับ ฝากเพลง Generate ของพวกเราไว้ด้วยนะครับซิงเกิล Pre-debut ฝากทุกคนไปดูไปแชร์ ไปกดไลค์ แล้วก็ปั่นวิวกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา SuperThai นะครับ พวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลยครับ สามารถติดตามได้ทุก streaming platform นะครับ SuperThai Official ครับผม เอ
ห้าหกเจ็ดแปด Oh to the fire get on the floor
Spark เลยอะไรไงจะกับแรงไป
Oh อยู่กับเธอคืนเดียวไม่พอ
ร้อนเลยอะไรไงอันนี้ไม่ไว้
Dancing like nobody's watching บอกเราไม่จริงบอกเลยคนนี้เอาจริง Dancing like nobody's watching
Generate a fire เอาได้เลยจะคิดจะไฟ
Yeah, girl, you generate. Lift off, we levitate. Yeah,
Levitate.
yeah, girl, you generate. Girl, you generate the fire. I like to catch a fire. Yeah.
เย้ ครับ ขอบคุณครับ Five, six, seven, go. Oh, to the fire get on the floor.
Spark เลยอะไรไงจะกับแรงไป
Oh
What song?
เสียงยังไม่ตื่น
ให้พี่ไหม
อ่ะ จัดไป